สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตนะครับรถไฟความเร็วสูงนะครับการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับประจำวันที่เก้ามีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้นะครับ เราจะทำการอัปเดตนะครับจากสถานีอยุธยานะครับยาวไปถึงชุมทางบ้านภาชีนะครับทุกคนนะครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับจากที่เข้าไปสำรวจดูนะครับก็คือ จากสถานีอยุธยานะครับ ไปจนถึงนะครับ สถานี มาบพระจันทร์นะครับอ่าจนถึงมาบพระจันทร์นี่พื้นที่นี่ยังว่างเปล่านะครับยังไม่มีการ เคลียร์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับทุกท่านนะฮะยังเป็น ทุ่งหญ้าอยู่นะครับอ่าโดย ก่อนที่จะถึงสถานีสถานีมาบพระจันทร์นะครับมันก็จะเป็นสถานีอยุธยานะครับผ่านสถานีบ้านม้า นะครับแล้วก็ถึงมาบพระจันทร์นะครับทุกท่านนะครับ ตรงนี้ก็จะยังมีเป็นพื้นที่เขียวๆอยู่เงี้ยครับยังไม่มีการเข้าพื้นที่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็เลยทำการกรอให้มันเร็วขึ้นนะครับเพื่อที่จะทุกท่านจะได้ไม่เสียเวลานะครับอ่ะ นะครับพื้นที่ก็จะประมาณนี้นะครับยังไม่มีการ เข้าพื้นที่อะไรใดทั้งสิ้นนะครับยัง เป็นป่าอยู่อย่างนี้เลยนะครับทุกท่านนะครับอ่าผ่านมาบพระจันทร์ไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ อ่ะ อ่าทุกท่านนะครับจากมาบพระจันทร์นะครับไปพระแก้วนะครับตอนนี้เริ่มมีการ เคลียร์พื้นที่นิดหน่อยแล้วครับอ่าเริ่มมีการมา ถางหญ้าทางอะไรออกแล้วนะครับแล้วก็ทำทาง สำหรับ รถ ก่อสร้างนะครับเคลื่อนที่เข้านะครับนี่นะครับอ่า เริ่มมีการ เททางลาดยางไว้นะครับนิดหน่อยนะครับอ่า ใช้สำหรับ ทำการเดินทางเข้ามาก่อสร้างนะครับ นี่เห็นไหมแล้วครับเริ่ม มีการเข้าพื้นที่นิดหน่อยแล้วนะครับอ่า นี่ เริ่มมีความหวังนิดนึงแล้วครับนี่ทุกท่านนะฮะช่วงอันนี้เป็นช่วงอยุธยาจนถึงชุมทางบ้านภาชีนะครับทุกท่านนี่นะครับ เริ่มมีให้ได้ลุ้นแล้วครับ เห็นไหมครับจะเห็นว่ามีการ ถางหญ้าถางอะไรออกหมดแล้วนะครับตอนนี้เริ่มมีการปรับแต่งหน้าดินนิดหน่อยแล้วนะครับอ่า อ่าเริ่มมีความคืบหน้านิดหน่อยแล้วทุกท่านนะครับใจเย็นเด้อนะครับ รับรองนะครับ ได้ เห็น การก่อสร้างแน่นอนครับผมนะฮะ นี่นะครับเริ่มมีการเข้าพื้นที่นะครับเคลียร์ ทุ่งหญ้านะครับถางหญ้าแล้วก็เริ่มทำทางเข้ามาแล้วครับอ่าทุกท่านนะครับ นี่นะครับทุกท่านนะครับ เรากำลังเดินทางเข้าสู่สถานีพระแก้วแล้วนะครับอ่าสถานีมันจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะพอดีผมนั่งรถไฟอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เลย ถ่ายได้เป็นพื้น รอรถตรงนี้นะครับอ่าส่วนสถานีมันจะอยู่อีกฝั่งขวามือนะ อ่านะครับ หลังจากนี้ก็คือจะเป็นจากพระแก้วนะครับ ไปถึงชุมทางบ้านภาชีนะครับอ่า ก็มีเห็นไหมฮะเริ่มมีการ เคลียร์ทางนิดหน่อยแล้วนะครับอ่าเห็นไหมฮะ นี่นะครับเห็นไหมครับร่องรอยการปรับหน้าดินนะครับ ปรับแต่งหน้าดินเห็นไหมครับ เริ่มมีการ เคลียร์ทางไว้แล้วครับท่านนะครับ ตรงนี้มันน่าจะทำง่ายอยู่ผมว่ามันเป็นทางลาดนะครับ นี่ครับเริ่มมีการเคลียร์ทางนิดหน่อยแล้วครับอ่า ยาวไปจนถึงชุมทางบ้านภาชีเลยครับ นี่นะครับ ความคืบหน้าเริ่มมีแล้วทุกท่านนะครับ เริ่มมีความหวังแล้วพวกเรานะครับ ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับผมนะฮะเลยไหมฮะ มีการเคลียร์พื้นที่ รอบๆข้างทางรถไฟแล้วนะครับ อ่านะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นการแทงเสาเข็มแล้วนะครับอ่า นะครับเห็นไหมครับ เริ่มมีความคืบหน้าเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ อ่าจากพระแก้วนะครับ ไปถึงชุมทางบ้านภาชีนะครับ เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมเริ่มมีรถ นะครับ อุปกรณ์ก่อสร้างเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับวันนี้เป็นการเจาะเสาเข็มนะครับนะ เป็นการเจาะเสาเข็มลงไปนะครับอ่านี่ครับ เริ่มมีการเข้าพื้นที่แล้วครับ นี่ทุกท่าน เห็นไหมฮะอ่าเริ่มมีความคืบหน้าประมาณนี้ครับผมนะฮะ นี่ครับโอ้ดูแล้วมีความหวังแล้วทีนี้ นะครับ คิดว่าสิ้นปีนี้ก็ น่าจะเป็นเสาขึ้นตั้งตั้งงานแล้วนะครับอ่า นะครับเผลอๆถ้าแบบ ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ ก็อาจจะมี คานทางวิ่งนะครับ ขึ้นมาวางเรียบร้อยนะผมว่านะ นะครับ นี่เห็นไหมฮะ รถเริ่มเข้าพื้นที่แล้วครับโอ้นะครับเห็นรถปั้นจันแล้วครับทุกคนเห็นแล้วรู้สึกชื่นใจนะครับ อ่า อ่าสำหรับถนนข้างหน้านะครับที่ท่านเห็นนะครับที่ทางรถไฟลอดใต้นี้นะครับอ่า เป็นถนนนะครับสายเอเชียหมายเลขสามสิบสามนะครับทุกท่านนะครับอ่าตอนนี้นะครับทางรถไฟก็ได้ลอดไปแล้วนะครับเรากำลังจะ เดินทางเข้าสู่ชุมทางบ้านภาชีนะครับอ่าความคืบหน้าก็ จะประมาณนี้ครับทุกคนนะครับอ่าก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างในระดับหนึ่งแล้วนะฮะ อ่า นี่ครับอีกประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับเราก็จะเดินทางเข้าสู่ ชุมทางบ้านภาชีนะครับทุกท่านนะครับอ่า ยังไงก็ขอ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับช่องของเรานะครับอ่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางในทางช่องของเรานะครับจะอัปเดตทุกท่านให้ดูนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับอ่าทางช่องก็ต้อง ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับใน อี พี หน้านะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับทางแอดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับและขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ